สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย สังกัดกระทรวงวัฒนธรรม โครงสร้างการบริหารของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย ประกอบด้วย 1. ฝ่ายบริหารทั่วไป 2. กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม 3. กลุ่มส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม 4. กลุ่มกิจการพิเศษ 5. กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ภารกิจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายประกอบด้วย 1. งานด้านการส่งเสริมสนับสนุนศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ภารกิจการดำเนินงานด้านการส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ประเพณีฮีต 12 คอง 14 การขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมพลังบวร วิถีถิ่น วิถีไทย งานด้านการสนับสนุนศาสนาทุกศาสนาในมิติทางวัฒนธรรม 2. งานด้านการขับเคลื่อนชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภารกิจด้านการสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทย หรือ CPOT การสนับสนุนส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี 3. งานด้านพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พุทธศักราช 2551 โดยการบูรณาการร่วมกับปกครอง วัฒนธรรม และตำรวจ 4. งานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน การขอดินน้ำไฟพระราชทาน และงานรัฐพิธีต่างๆ และงานสนับสนุนหน่วยงานราชการ องค์กร และคณะสงฆ์